สวัสดีครับ สวัสดีในวันเสาร์นะครับ วันที่สามเดือน เอ่อ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เอ่อ มื้อนี้นะครับ นั่งเฮ็ดงาน ก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กอยู่เบิดมื้อ หลังจากตื่นเที่ยง เป็นหยังคือตื่นเที่ยง นอนเว็น เป็นหยังคือนอนเว็นในช่วงนั้นนะครับ ช่วงเช้า เพราะว่าวันนี้มี รายการเด็ดคือ อยู่ แถวบ้านท่าเรือ อำเภอนาว่า จังหวัดนครพนม หลังจากที่ฝนตกครับ ฝนตกแล้วก็ เห็ดเกิดหลายๆพี่น้อง เพิ่นก็ว่าเพิ่นก็พาไปเก็บ นะครับ มื้อเช้านี้ผมตื่นตีสี่ไปหาพี่อยู่สำนักงานคนหนึ่ง นั่นก็คือเพิ่นชื่อว่าพี่เจ้ยนะครับ พี่เจ้ยนี่เพิ่นก็เลยพาไปเก็บ เก็บเห็ด เขี่ยวเพิ่นไปดอก เพิ่นก็บ่อยากให้ไปดอกนะครับ เพราะว่าเพิ่นก็ย้านสิเฮาเมื่อยนั่นล่ะ เพิ่นบ่ย้านเมื่อยนะครับ เพิ่นย้านเฮาเมื่อย บัดนี้ก็เลยพาไปแหน่อยากไปเห็นพี่น้องเอ้ยคนเก็บเห็ดหลายๆ ผมก็ไปเก็บเห็ดอีหยังแหละอีลุยตุยแฉะไปนำเขานะครับ วันนี้ พอดีพี่สำนักงานอีกคนหนึ่งก็เอาเห็ดมาให้ ผมสิให้เบิ่งนะครับ แต่ว่าเอามาให้แล้วผมบ่ได้แกงเอง ผมล้างแล้วไปให้พี่ อ่าข้างบ้านเพิ่นแกง ให้เพิ่นซิมก่อน คันเพิ่นกินเพิ่นแกงเพิ่นซิมแล้วเพิ่นรอด เฮาก็รอด <laughs> หนึ่งความความความเป็นศรีธนญชัยของในตัวเจ้าของเขาเอิ้นว่าเสี่ยงของ ไปเก็บ ไม่เอา เอาตัวที่ชาวบ้านเขาเก็บ มาล้างน้ำแล้วไปให้พี่ข้างบ้านเขาแกง แล้วให้พี่ข้างบ้านกินก่อน ถ้าพี่ข้างบ้านรอดเราก็กินต่อ ผ่านการพิสูจน์แล้วว่า รอด ดังนั้นแล้วหมากเผือกพาเพลิน สามารถกินได้นะครับมื้อเช้านี้ไปตั้งแต่ ลูกตีสี่พู้นพี่น้องเอามาเบิ่งบัดนี้ มาเบิ่งนะครับ อันนี้แกงเห็ด นะครับ แกงเห็ด อันนี้เป็นข้าวมื้อบ่มีข้าวเหนียวครับ ผมกินข้าวสวยนึ่งไว้นะครับ กินข้าวเจ้านะครับหุงข้าวเจ้าไว้ นี่ครับ แกงเห็ด เป็นแกงเห็ดที่เก็บที่บริเวณแถวจะบอกพิกัดดีบ่น้อย้านมันดับ <laughs> แถวอั่นบ่ฮู้จักบ้านหรอกครับ แต่ฮู้ว่าในพื้นที่แถวบ้านท่าเรือ บ้านท่าเรือ อำเภอนาว่าจังหวัดนครพนมออกเห็ดอีหลีออกหลายๆครับพี่น้อง มันฮ้อนมันอ้าวเนาะในช่วงนี้ อ่ะ บัดนี้ เฮาก็สิมากินเบิ่งนะครับ มากินเบิ่งเห็ด เดี๋ยวเบิ่งก่อน เห็ดหลายๆเด้จักเพิ่นแกงเห็ดพุ่นน่ะ จักเห็ดอิหยังแหน่พุ่น นะครับ เดี๋ยวผมกินเบิ่งก่อน อืมเพิ่นแกงแซ่บอยู่ อืม แกงเห็ด แซ่บครับพี่น้อง เนื้อผัก เดี๋ยวให้เบิ่งอีกรอบนึงนะครับ แกงเห็ดนะครับ ห้องก็บ่ค่อยเรียบร้อยนะครับแนวนี้แหละคนบ้านนอกเนาะ เอ่อกล้องก็จักมันอยู่บ่อนใดจักมุมกล้องอยู่บ่อนใดจับบ่ทันถูกอยู่ตอนนี้เป็นกล้องโทรศัพท์ นี่ครับ แกงเห็ด อืม แซ่บครับ โอ้ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเลยพี่น้องไทบ้านท่าเรือขอบคุณพี่เจ้ยผู้พาไป ขอบคุณพี่เซียง คุณเทิด เทิดศักดิ์ ที่เอามาให้ ขอบคุณพี่ นกข้างบ้านที่เอาไปให้พี่แอม เอาไปให้พี่แอม แกงขอบคุณพี่แอมและพี่นกที่ทดลองดูก่อนก่อนจะแมงมาให้น้องกิน นะครับ อืม บ่กินแล้วเขา ย่านแน่นท้องก่อนกินเห็ด แซ่บดีพี่น้องแกงเห็ด เน้นย้ำนะครับแกงเห็ดต้องสุกและปลอดภัยและที่สำคัญคุณต้องรู้ว่าเห็ดนั้นกินได้ไม่ได้ไปเก็บซี้ซั้วบ่ได้เด้ ขนาดผมไปเก็บน้ำเพิ่นต้องคอยเอิ้นถามเพิ่นตลอดให้เพิ่นเบิ่งอันใดบ่แน่ใจนะครับ บ่แม่นพ้อเห็ดแปลกๆแล้วเก็บกินเบิด อันใดบ่คุ้มเสียนะครับ ได้ครับ ตื่นไปว่ามื้อเช้าว่าสิไปอัดคลิป YouTube เก็บเห็ดไปฮอดพี่น้องเอ้ยคนหลายๆ คันหากินพอได้กินส่ำแกง กินเช้ากินง่ายนะ บ่อึด แต่คันสิหาไปขายฝากพี่ฝากน้องก็อีกเรื่องนึง หลายครับ แกงเห็ด ตั้งแต่มาอยู่บ้านท่าเรืออำเภอเทศบาลตำบลท่าเรือนะครับบ้านท่าเรืออำเภอนาว่าจังหวัดนครพนมผมบอกเลยว่า อาหารการกินนี่โอ้ สิ่งที่ปรารถนามานานจากที่เราไปเร่ร่อนอยู่อยู่หลายๆที่อยู่ต่างภาคต่างแดน พอมาอยู่ท่าเรืออำเภอนาว่าจังหวัดนครพนมแซ่บ เนาะ พี่เจ้ยคน บ้านท่าเรือบ่บ้านนาซองตำบลท่าเรือ พี่นี่สำนักงานที่พาไปเพิ่นบอกว่า มื้ออื่นเช้าคันขยัน ตีสี่มาเด้อว่าซั่นจะพาไปหาปลาปลามันสิเริ่มแล่นลงไหลนำน้ำน้ำมันเริ่มบ่มาหัวบักหนาวมันเริ่มออกเพราะเขาออกพรรษาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มื้อวานนี่ก็บุญกับงานไหลเรือไฟว่าซั่นนะครับ วันสุดท้าย จังหวัดนครพนมคนก็หลายๆว่าซั่นเห็นคนมาร่วม กัน อืม แซ่บคักพี่น้องพี่ แซ่บคักอีหลี เบิ่งให้เบิ่งคักๆ นะครับ แกงเห็ด อืม สุดยอดนะครับ เดี๋ยวเพิ่นก็พาไปหาปู หาเห็ด หาปลา ในช่วงนี้ นะครับ กันนั่นใดกระซังครับ ทุกคลิป ของผมก็สิฝากไว้แน่ เรื่องเห็ด นะครับ มันเป็นเรื่อง อ่า ต้องใช้คำว่าละเอียดอ่อนทางชาวบ้าน ต้องใช้ปราชญ์ชาวบ้านภูมิปัญญาชาวบ้านร่วมด้วย ขั้น ขั้นมองหลัก เอ่อ วิทยาศาสตร์ หรือว่าหลักทาง แบบวิชาการเนี่ยค่ะ ให้ระวังพิษนะครับ คนแพ้เห็ดหลายนะครับ ไปเก็บสีสัวมากินบ่ได้เด้ ต้องระวังนะครับ ยามเห็ดก็ มีปัญหาเรื่องการกินเห็ดเป็นพิษ ก็อย่างที่บอกแล้วครับ เห็ดไม่มีพิษ เฮาไปเก็บบางเทื่อเฮาเห็น อุ๊ย บ่มีพิษ แท้ๆนะ มันอาจจะอยู่ใกล้เห็ดพิษที่มัน มี มี มีพิษอยู่ในหันเข้าไปในตัวมันเฮาก็บ่ฮู้เนาะ เห็ด บางเทื่อไปเก็บเห็ดปวกในป่ายางพารา ไปเก็บเห็ดปวกในป่ายางพารา เขาใส่ยาฆ่าหญ้า ไปหาปลาในน้ำ เขาฉีดยาฆ่าหญ้าในเขาไหลลงน้ำเป็นพิษนะครับ อันนี้ต้องระวัง มันมีข้อมูลรายงานทาง อ่า โรงพยาบาลและก็สาธารณสุขอยู่เรื่อยๆว่า เอ่อ มีปัญหาในเรื่องของสารพิษมาจากที่ต่างๆนะครับ เพราะว่าสมัยนี้มันก็ เข้าถึงหลายๆอย่างมันก็ต้องระวังปรับเปลี่ยนไปจักหน่อยนะครับ ว่าจะเอารถไปล้างก็บ่ไปล้างซ้ำ เสียงฝนห้องบึมๆมา ไปแล้วก็บ่ตก หืม หาขี้ตัวเฮา อืม โอ้ เด็ดน้อง วันว่างวันนี้ไม่ได้กลับจังหวัดมุกดาหารนะครับ เวียกหลายงานหลาย บ่หลายดอก นอนหลายกว่า ก็เลยหลายนำ เห็ดไข่เห็ดดิน เห็ดหยังแหละ เพิ่นเอิ้นนะครับ มีเห็ดอันนั้นพร้อม บ้านผมละเอิ้นมันเป็นดอกแดงๆพี่น้องผมก็บ่รู้จักชื่อมัน ครับ อื้อหือ สุดยอด ขอบคุณวิถีชุมชนชาวตำบลท่าเรืออำเภอนาว่าจังหวัดนครพนม ที่ ทำให้สิ่งต่างๆเกิดขึ้น แล้วเห็น นะครับ รู้สึกว่าความเป็นชุมชนในชีวิตของผู้ผ่านเข้ามาอย่างผมเนี่ยนะครับ ได้เห็น ว่ามันดีขึ้น ในตัวเราเองเราได้มาเรียนรู้เรียนมาสัมผัส และมาอยู่กับชาวชุมชน บ้านท่าเรืออำเภอนาว่าจังหวัดนครพนม นะครับ จากคนต่างถิ่นของผมที่มาอยู่ที่นี่ ยืนยันเป็นกระบอกเสียงได้ว่าที่นี่เขามีดีจริงๆนะครับ ความเป็นวิถีชุมชนความเป็นวัฒนธรรม และที่สำคัญทรัพยากรทรัพย์ในดินสินในน้ำคือทรัพยากรของบ้านเพิ่นนั้นยังเหลือหลายหลายสงสัยผมนี่แหละสิมาปล้นทรัพยากรบ้านเพิ่น กินเก่งๆหากินอยู่เบิดมื้อ เอานั่นเดี๋ยวก็ตามแต่พี่น้องเดี๋ยว อาจจะมื้ออื่นมื้อฮื้อมีคลิปใหม่มาให้เบิ่ง ส่วนมากคลิปช่วงนี้ผมจะอยู่แต่ในบ้านบ่ได้ค่อยออกไปไสเพราะออกไปแล้วก็บ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดคลิปนะครับ เจอกันในพาเที่ยวก็สิมีหลายอยู่ สำหรับคลิปกินเห็ดมื้อนี้ขอบคุณหลายๆด้วยครับพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าการกินเห็ดเห็ดนี้ได้มาแต่ ตำบลท่าเรืออำเภอนาว่าจังหวัดนครพนม นะครับ ขอบคุณผู้แกงให้กินขอบคุณผู้ไปหาขอบคุณผู้ที่เอามาให้พร้อม สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ด้วยครับเด้อสวัสดีครับ